Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks.
สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจจะพาไปดู All New Giorno Plus ของทาง Honda นะ เปิดตัวไปล่าสุดนะทุกคนช่างกิจจับมาชนกับเจ้าตัว Grand Filano ของทางค่าย Yamaha นะ ต้องบอกว่าในเจ้าตัว Giorno Plus ที่ทาง Honda เปิดตัวขึ้นมาใหม่นี่นะ จะบอกเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยว่าจะจับมาชนกับ Grand Filano นะ เพราะอะไรนั้นเดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาไปดูว่าใน Giorno Plus ที่เปิดตัวใหม่เนี่ยมีอะไรที่เหนือชั้น หรือว่าที่ด้อยกว่าเจ้า Grand Filano นะ แต่ช่างกิจบอกเลยว่าเขาทำมาแข่งกับ Grand Filano อย่างแน่นอนนะ ทั้งเรื่องของเทคโนโลยีทั้งเรื่องของราคาทั้งเรื่องของการตลาดต่างๆนะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันว่าระหว่าง Giorno Plus กับเจ้าตัว Grand Filano จะมีอะไรที่เหนือชั้นกว่ากันนะ มีหลายคนที่สงสัยหรือว่ามีหลายคนที่กำลังตื่นเต้นกับการเปิดตัว All New ใหม่ของทาง Yamaha นะ แต่ต้องบอกว่าการดีไซน์การออกแบบและก็เทคโนโลยีของทาง Honda ก็สุดยอดมากนะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำความรู้จักกันนะครับ
I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
เจ้าตัว Giorno ของทาง Honda นะทุกคนตัวนี้เป็น All New เปิดตัวใหม่ล่าสุดเป็นรุ่นที่กำเนิดเกิดใหม่เลยนะทุกคนเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ เป็นเครื่องยนต์ 125 cc นะครับช่างกิจไปไล่เรียงดูในเรื่องของข้อมูลทางด้านเทคนิคต่างๆนะรวมถึงเทคโนโลยีรวมถึงของเรื่องของราคาเรื่องของสีเรื่องของรุ่นนะช่างกิจต้องบอกว่า เกือบจะเหมือนกันกับเจ้าตัว Grand Filano เลยนะทุกคนเจ้าตัว Giorno จะมีทั้งหมด 7 สี 2 รุ่นนะเหมือนกันกับ Grand Filano Grand Filano ก็มีทั้งหมด 7 สี 2 รุ่นเช่นเดียวกันนะครับรุ่นท็อปมีทั้งหมด 3 สี รุ่นท็อปของ Grand Filano ก็มีทั้งหมด 3 สีนะครับส่วนรุ่น standard ตัว Giorno ก็มีทั้งหมด 4 สี ตัว Grand Filano ก็มีทั้งหมด 4 สีเหมือนกันนะทุกคนแยกออปชั่นเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าเจ้าตัว Giorno ใหม่ของทาง Honda เนี่ยจะมีอะไรที่เหนือชั้นกว่าทาง Yamaha นะทุกคนต้องบอกว่ามวยถูกคู่มากนะสำหรับตัว Giorno กับเจ้าตัว Grand Filano นะครับเจ้าตัว Giorno ใหม่มีทั้งหมด 2 รุ่นนะทุกคนรุ่นท็อปจะมีทั้งหมด 3 สีนะจะมีสีเทาดำสีขาวดำและก็สีแดงดำนะครับเป็นรุ่นท็อป ABS นะส่วนเจ้าตัว Grand Filano ตัวท็อปก็จะมีทั้งหมด 3 สีเช่นเดียวกันนะทุกคนจะมีสีน้ำตาล สีเขียวและก็สีดำนะครับสำหรับรุ่นท็อป ABS นะครับส่วนเจ้าตัว Giorno Plus ที่เป็นตัว standard ก็จะมีทั้งหมด 4 สีนะครับจะมีสีเหลืองดำสีเขียวดำสีน้ำเงินดำและก็จะมีสีขาวดำนะครับส่วนเจ้าตัว Grand Filano รุ่น standard ก็จะมีทั้งหมด 4 สีเหมือนกันนะจะมีสีเทา สีฟ้า สีแดงและก็สีน้ำเงินนะครับนี่คือเรื่องของออปชันเรื่องของรุ่นของเขานะจะมีทั้งหมด7สี 2 รุ่นนะเหมือนกันกับเจ้าตัว Grand Filano นะครับรุ่นท็อป 3 รุ่นรองทั้งหมด 4 สีนะครับก่อนอื่นนั้นก่อนที่จะไปดูเรื่องของข้อมูลทางด้านเทคนิคนะทุกคนช่างกิจจะพาทุกคนไปดูการดีไซน์การออกแบบของเขาก่อนนะต้องบอกว่าเป็นการดีไซน์เป็นการออกแบบใหม่หมดจดเลยนะทุกคนเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่เหนือกว่าในสกูปปี้นะทุกคนเครื่องยนต์ตัวนี้มีเทคโนโลยีที่ใช้ในตัว Forza 350 นะการออกแบบการดีไซน์ก็ต้องบอกว่า สวยงามนะทุกคนคลาสสิกนะคลาสสิกสวยงามนะสวยเลยแหละยกนิ้วให้เลยว่าสวยแต่ การเลือกซื้อรถของแต่ละคนก็มีการตัดสินใจที่แตกต่างกันนะทุกคนบางคนก็ดูในเรื่องของการออกแบบการดีไซน์บางคนก็ดูในเรื่องของเทคโนโลยีบางคนก็ดูในเรื่องของราคานะบางคนเจาะจงไปถึงว่าออปชันนี้ทำงานอย่างใดเหมาะสมยังไงนะไอ้นี่ เรามีเหตุผลการตัดสินใจซื้อรถที่แตกต่างกันนะแต่วันนี้จะพามาเทียบเฉยๆว่าในเจ้าตัว Giorno กับ Grand Filano เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากนะถือว่าเป็นคู่กัดคู่ฟัดกันเลยนะแต่นี้ต่อไปนะต้องจับตาดูว่าทางยามาฮ่าปีนี้เจ้า Grand Filano ยังไม่มีความเคลื่อนไหวนะต้องรอดูว่ายามาฮ่าจะเปิดตัว อะไรที่น่าเซอร์ไพรส์มาหรือเปล่านะสำหรับการเปลี่ยนสีของเจ้าตัว Grand Filano สำหรับปี 2023 เนี่ยนะย้ำว่า Grand Filano 2023 ยังไม่มีการเปิดตัวนะที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันตอนทุกวันนี้จริงๆแล้วในด้านเทคนิคจริงๆยังเป็นตัวปี 2022 อยู่นะครับเพราะว่า 2023 ยังไม่ได้มีการเปิดตัวใหม่นะสำหรับ Grand Filano รอลุ้นไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้ามีการปรับเปลี่ยนแน่นอนสำหรับ Grand Filano นะครับดูในเรื่องของมิติของตัวรถในเรื่องของการออกแบบการดีไซน์กันไปแล้วต่อไปจะพาไปดูในเรื่องของข้อมูลทางด้านของเทคนิคต่างๆที่หลายคนสงสัยหลายคนอยากรู้ว่าเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยระหว่าง Giorno กับ Grand Filano เนี่ยชื่อโนโน่เหมือนกันเนี่ยอะไรจะได้เปรียบเสียเปรียบกันนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเริ่มแรกกันที่เครื่องยนต์เลยนะทุกคน ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้อย่างที่ช่างกิจบอกไปว่าเป็นเครื่องยนต์ ESP Plus นะตัวนี้เครื่องยนต์ตัวนี้จะเหนือกว่าเจ้าตัวสกูปปี้นะเพราะว่าข้างในเขาเนี่ยมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่านะแต่ช่างกิจไม่ขอลงรายละเอียดนะรู้เพียงว่าเป็นเครื่องยนต์ที่เหนือกว่าเจ้าตัวสกูปปี้นะ เทคโนโลยีของเขาในเครื่องยนต์นี้มีตัวที่ใช้กับอยู่ในเจ้าตัว Forza 300 ด้วยนะทุกคนเป็นเครื่องยนต์ สูบเดียว 4 วาล์ว 125 ซีซีนะทุกคน 4 วาล์ว 125 ซีซีนะส่วนเจ้าตัว Grand Filano จะเป็นเครื่อง Blue Core 125 cc Hybrid นะครับก็คือจะมี 2 ระบบระบบไฟฟ้ากับระบบน้ำมันนะครับเจ้าตัว Grand Filano จะมีระบบไฟฟ้าช่วยในการออกตัวนะแล้วก็เครื่องยนต์ของเจ้าตัว Grand Filano เนี่ยจะไม่มีเจ้าตัวไดสตาร์ทนะครับจะเป็นระบบ smart motor นะจะให้การสตาร์ทที่รวดเร็วและก็เงียบมากนะสำหรับเครื่อง Blue Core Hybrid ของทาง Yamaha นะครับ ตัวระบบระบายความร้อนเจ้าตัว Giorno Plus มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะมีหม้อน้ำนั่นเองนะส่วนเจ้าตัว Grand Filano เป็นการระบายความร้อนด้วยอากาศนะก็คือไม่มีหม้อน้ำนะตัวนี้ก็มีข้อแตกต่างกันระหว่างมีหม้อน้ำกับไม่มีหม้อน้ำนะครับ สำหรับ สีของเขารุ่นท็อปมีเหมือนกัน 3 สีนะครับ รุ่น Standard มีเหมือนกัน 4 สีนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับใครชอบสีไหนนะ มีสีให้เลือกทั้ง 2 ค่ายรุ่นละ 7 สีนะท็อป 3 สี ตัว Standard 4 สีนะครับ ตัวเรือนไมล์ของเขาเป็นแบบ LCD ทั้งคู่นะ ทุกฟังก์ชันจะแสดงผลบนหน้าจอนี้ทั้งหมดนะ ทุกคนสัญลักษณ์ต่างๆ จะขึ้นอยู่หน้าจอนี้ทั้งหมดนะ แต่การออกแบบรูปร่างหน้าตาอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ แต่เป็นจอ LCD ทั้งคู่นะครับ ตัวระบบกุญแจ ตัวนี้เจ้าตัว Giorno Plus ให้มาเป็นกุญแจรีโมททุกรุ่นนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปกับตัว Standard นะ จะได้เป็นกุญแจรีโมททั้งหมดนะ ส่วนเจ้าตัว Grand Filano รุ่นท็อปจะได้เป็นกุญแจรีโมทนะ ส่วนรุ่น Standard จะได้เป็นกุญแจดอกเสียบธรรมดานะครับ ระบบดับเครื่องอัตโนมัติ หรือว่าทาง Yamaha เรียกว่า Stop and Start System นะ มีเหมือนกันนะ ทาง Honda ก็มีทาง Yamaha ก็มีระบบนี้เหมือนกันนะ เราจะเปิดหรือปิดฟังก์ชันนี้ก็ได้นะครับ ฟังก์ชันการดับเครื่องอัตโนมัตินะครับ ระบบไฟ ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเบรก ไฟหรี่เป็น LED เหมือนกันทั้งคู่นะ ทั้งตัว Giorno กับทั้งตัว Grand Filano นะครับ แต่ไฟเลี้ยวของเจ้าตัว Giorno ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะทุกคน เจ้าตัว Grand Filano ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ LED แล้วนะครับ ระบบการเชื่อมต่อโทรศัพท์หรือว่าทางยามาฮ่าเรียกว่า Y Connect นะ ทาง Honda ไม่มีนะทุกคนไม่สามารถเชื่อมต่อที่ดูข้อมูลรถผ่านสมาร์ทโฟนได้นะ แต่ทาง Yamaha มีเจ้าตัว Y Connect ให้นะสำหรับ Grand Filano ทุกคันนะ สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Y Connect ดูข้อมูลของรถผ่านตัวสมาร์ทโฟนของเราได้นะครับ ตัวระบบเบรกตัวนี้ให้มาเป็นแบบดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังทั้งหมดนะ ทั้งเจ้าตัว Giorno Plus กับเจ้าตัว Grand Filano นะ จะได้เป็นดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังทั้งหมดนะครับ แต่ตัวท็อปจะได้เป็นระบบ ABS ล้อหน้าเหมือนกันนะทุกคน Giorno ก็จะได้เป็นตัว ABS สำหรับตัวท็อปนะ ส่วนตัว Grand Filano ก็จะได้เป็นตัว ABS สำหรับตัวท็อปเหมือนกันนะครับ เป็น ABS ล้อหน้าเป็นอย่างเดียวนะ ด้านหลังจะเป็นดัมเบรกนะครับ ส่วนตัว Standard จะได้เป็นระบบกระจายแรงเบรกเหมือนกันทั้งหมดนะ นั่นก็คือเจ้าตัวระบบ UBS System นะสำหรับของทาง Yamaha นะ ของทาง Honda ก็มีระบบกระจายแรงแบบนี้เหมือนกันนะสำหรับในรุ่น Standard นะ ก็จะไม่ได้ตัว ABS แต่จะได้เป็นระบบกระจายแรงเบรกนะ เมื่อเราเบรกหลังเบรกหน้าก็จะเบรกให้ควบคู่กันอัตโนมัติทั้ง 2 ล้อนะครับ ความจุของใต้เบาะนะทุกคนตัวนี้ทาง Giorno Plus ได้ถึง 30 ลิตรนะ ส่วนตัว Grand Filano ได้ 27 ลิตรนะ ก็มีความแตกต่างอยู่นิดนึงก็ถือว่าไม่เยอะนะทุกคนสำหรับ U-Box ใต้เบาะนะสำหรับเก็บของเจ้าตัว Giorno ได้ 30 ลิตรนะครับ ส่วนเจ้าตัว Grand Filano สามารถใส่ได้เต็มที่ 27 ลิตรนะครับ ตัวล้อเป็นล้อแม็กขอบ 12 เหมือนกันนะทั้ง 2 รุ่นนะครับ แล้วก็ยางหน้าของเจ้าตัว Giorno ก็ได้มา 100/90 ขอบ 12 นะครับ ส่วน Grand Filano จะได้เป็น 110/70 ขอบ 12 นะครับ ยางหลังเจ้าตัว Giorno Plus ได้มา 110/90 ขอบ 12 นะ ส่วนเจ้าตัว Grand Filano ใช้ยางเป็นเบอร์เดียวกันนะทุกคน 110/70 ขอบ 12 ทั้งหน้าและหลังนะครับ ตัวราคาของเขาน่าสนใจมากนะทุกคนสำหรับรุ่นท็อปของเจ้าตัว Giorno Plus นะ มีราคาแนะนำหน้าเว็บไซต์อยู่ที่ 66,900 บาทนะทุกคน แล้วก็เจ้าตัว Grand Filano ตัวท็อปจะมีราคาแนะนำหน้าเว็บไซต์อยู่ที่ 69,000 กับอีก 200 บาทนะครับ ส่วนตัว Standard สำหรับเจ้าตัว Giorno+ จะมีราคาแนะนำหน้าเว็บไซต์อยู่ที่ 61,900 นะครับ ส่วนตัว Grand Filano รุ่น Standard มีราคาแนะนำอยู่หน้าเว็บไซต์ที่ 64,000 กับอีก 700 บาทนะครับ ย้ำว่าราคานี้เป็นราคาแนะนำของทาง Honda กับทาง Yamaha ทั้ง 2 ค่ายนะ ผ่านทั้งหน้าเว็บไซต์นะ ราคานี้ยังไม่รวมทะเบียนพรบต่างๆนะ เราไปซื้อหน้าร้านอาจจะมีการบวกขึ้นไปอีกนะ อันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ร้านแล้วแต่นโยบายของผู้บริหารนั้นๆนะว่าจะมีการบวกเยอะหรือน้อยนะครับ แต่นี่เป็นราคาที่แท้จริงราคาแนะนำของทาง Yamaha นะครับ สำหรับวันนี้ช่างกิจก็พามาดูเจ้าตัว Giorno+ นะทุกคนถือว่าเป็นคู่กัดคู่แข่งกับ Grand Filano เลยแหละ ต่อไปนี้ก่อนหน้านี้ก็จะมีเจ้าตัว Lead ใช่ไหมที่ มียอดขายหรือว่ามีคู่แข่งเปรียบเทียบกันตัดสินใจอยู่ระหว่างเจ้าตัว Grand Filano ใช่ไหมเพื่อนแต่ล่าสุดทาง Honda ไม่ยอมนะทุกคนออกลูกใหม่มาอีกอันนึงนะก็คือเจ้าตัว Giorno+ นะถือว่าเป็นการดีไซน์เป็นการออกแบบที่สวยงามนะทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการตัดสินใจซื้อก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะบางคนก็มีเหตุผลในการตัดสินใจซื้อรถที่แตกต่างกันนะอันนี้เราก็ไม่ก้าวก่ายกันนะแล้วแต่คนที่ชอบนะแต่ช่างกิจอยากจะแนะนำทุกคนอย่างนี้นิดนึงว่าในการเลือกซื้อรถนะเราก็ต้องดูความเหมาะสมของตัวเรานะว่าเหมาะกับการใช้งานหรือเปล่านะมีหลายๆคนที่ซื้อรถไปแล้วใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเริ่มเบื่อนะไม่เหมาะกับการใช้งานก็อยากขายออกอันนั้นก็คือเราตัดสินใจผิดตั้งแต่ตอนแรกนะบางคนซื้อ X-Max ไปพอขับได้สักเดือน 2 เดือนบอกว่าขับยากขับไม่สบายขับขึ้นยากลงยากอันนี้ก็ไม่เหมาะกับการใช้งานอันนี้เราก็ต้องศึกษาเราก็ต้องดูความเหมาะสมของการใช้งานของเราด้วยนะครับเพราะว่าในการซื้อรถ1คันก็มีราคาที่สูงเนาะเราก็ต้องใช้งานยาวๆให้คุ้มค่าแล้วก็ให้เหมาะกับลักษณะการใช้งานของเราก็จะดีที่สุดนะสำหรับการเลือกซื้อรถนะครับวันนี้ช่างเกตพาทุกคนมาดูเจ้าตัว Giorno+ ของทาง Honda นะแล้วก็ของทาง Yamaha ก็คือเจ้าตัว Grand Filano นะไม่ได้มีเจตนาที่จะ เจาะจงอะไรนะทุกคนเพียงแค่นำมาเปรียบเทียบเพื่อเป็นข้อมูลในด้านของเทคนิคในด้านของการตัดสินใจซื้อรถให้เพื่อนๆเท่านั้นนะไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นอย่างใดนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนนะที่กำลังคิดอยู่ว่ากำลังหาข้อมูลอยู่ว่าจะเลือกรุ่นไหนดีนะช่างกิจก็คง สามารถที่จะให้ข้อมูลเพื่อนๆพอที่จะตัดสินใจได้นะครับสำหรับรถ2รุ่นนี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future.